ถ้าไม่รู้จะทำอย่างไร กับสถานการณ์ตอนนี้ปัญหามากขนาดนี้ คิดวุ่นวายแบบคิดยิ่งคิดยิ่งวุ่นวายนะคะไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะคุณเปาอะไรอย่างนี้นะ อันดับแรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งถ้าคุณทำได้นะคะก็คือถ้าเราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรหรืออะไรดีตอนนี้เริ่มจากอะไรดีให้เรามีความสุขให้ได้ก่อนค่ะ แต่ถ้ามันหนักขนาดที่แบบว่าฉันไม่สามารถจะมีความสุขได้ตอนนี้นะคะ ก็หยุดคิดเรื่องนั้นไปก่อนให้คุณทำแค่หยุดติดตามเรื่องราวที่ไม่ดีสิ่งไม่ดีทั้งหมดทั้งปวงหยุดนิ่งไม่ต้องดูทีวีหรือข่าวร้ายใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่เข้าใกล้คนที่คิดลบ พูดรู้สึกไม่ดีที่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกแย่ทั้งหมดทั้งสิ้นก่อนอยู่กับตัวเองนะคะการที่อยู่กับตัวเองนั้นก็คือคุณต้องระวังความคิดการที่จะระวังความคิดได้ก็คือคุณต้องหยุดคิดค่ะฟังเพลงที่สบายๆรู้สึกดีฟังแค่เสียงดนตรีเสียงน้ำอาจจะออกไปทานอาหารตอนเช้าเหมือนเป้าเนี่ยมาตอนเช้าไม่มีใครเลยสบายโล่งที่นี่อากาศดีมากลานไม้หมอนที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็สบายๆเราทำใจให้เราสบายก่อนนะคะแต่จริงๆเปาเป็นคนที่มีความสุขอยู่แล้วข้างในของเปาเปาไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้นแต่เปาก็ใช้ชีวิตของเปาแบบนี้นะคะ คุณหยุดให้ได้ก่อน หยุดเรื่องทุกเรื่องก่อนนะคะเมื่อเราหยุดแล้วก็1หยุด2สงบนิ่งนะคะเราก็สงบนิ่ง สงบนิ่งอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ ความนิ่งเนี่ย เป็นพลังที่มีอำนาจมหาศาลมากมนุษย์ไม่รู้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาคุณนิ่งเนี่ยอะไรก็มาทำอะไรคุณไม่ได้เลย อยู่นิ่งๆสงบนิ่งคำว่าสงบนิ่งในที่นี้หมายถึงจิตนิ่งใจสงบนะคะไม่ใช่กายสงบแต่ว่าถ้าเราอยู่ในห้องในบ้านของเราแล้วเรารู้สึกอึดอัดความคิดมันติดไปหมดแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีละ ให้หาทางออกมาข้างนอกแบบว่าตรงสวนนะเนี่ยอันนี้บรรยากาศในร้านอาหารเป็นสวนเป็นมีสวนอะไรเงี้ยหรือว่าสวนสาธารณะก็ได้ไม่ใช่ออกไปไม่ได้แต่ว่าออกไปในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีคนนะคะแล้วปกติเนี่ยเราก็ใส่ค่ะอันนี้เราก็ไม่ได้ประมาทนะคะ มันจะรู้สึกดีขึ้นธรรมชาติบำบัดมีอยู่จริงนะคะลองดู อดทนสงบนิ่งชนะทุกสิ่งค่ะเป็นความจริงค่ะ เวลาคนเราใช้สมองเยอะคิดหาปัญหาทางออกคิดแก้ปัญหาทางออกแบบหลายๆปัญหารวมกันแล้วสมองมันจะติดค่ะพอมันคิดมันใช้ความคิดเยอะมันพันมันจะเอาไหนอะไรดีมันพันมันวุ่นวายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือหยุดนิ่งให้ได้ก่อนนะหยุดคิดก่อนหยุดคิดก่อนนะคะหยุดคิดทำอะไรได้บ้างคุณไปมองอะไรก็ได้มองปลาที่มันอยู่ในแม่น้ำมองแม่น้ำไหลฟังเสียงฝนตกฟังเสียงธรรมชาติฟังเสียงดนตรีสมาธิสิ่งเหล่านี้จะทำให้จิตของคุณนิ่งนะคะหรือฝึกสมาธิจะทำให้จิตของคุณนิ่งเอาจิตมาอยู่กับลมหายใจสิ่งเหล่านี้ทำให้จิตของคุณนิ่ง คุณเคยสังเกตไหม เวลาคุณลืมของหรืออะไรบางอย่าง แบบคุณหามันไม่เจออะ แล้วเวลาคุณหยุดคิดแล้วคุณลืมไปแล้วว่าเนี่ย ฉันกำลังหาสิ่งนี้อยู่เนี่ย ตาคุณกลับไปมองสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติมันวางอยู่ตรงนั้นนี่เอง ทำไมก่อนหน้านี้ฉันมองไม่เห็น เพราะว่าจิตข้างใน ใจข้างในของเราอะค่ะ ใจรู้ดีทุกอย่าง จงปล่อยให้ใจนำทางค่ะ และปัญหาของคุณจะคลี่คลายนะคะ เวลาเราคิดไม่ออกพอจะวางมันไป วางปัญหานั้น วางทุกสิ่งทุกอย่างลงไปค่ะ เวลาปอตั้งคำถามก่อนเข้าสมาธิ แล้วปอนั่งสมาธิปอจะได้คำตอบว่าปัญหานั้นมันจะแก้ยังไง เมื่อเราหยุดสมอง เมื่อเราหยุดคิด เราใช้ใจ เราจะได้คำตอบ ทุกคำตอบในชีวิตของเราค่ะ สิ่งสำคัญ อย่าไปคิดว่ามันเป็นปัญหาค่ะ มันเป็นความท้าทาย มันเป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถของเรา เป็นเรื่องสนุกอย่างหนึ่งในชีวิตค่ะ 3 รักษาจิตใจของเรานะคะ เมื่อกี้บอกหยุดคิดก็คือเรารักษาจิตของเราให้จิตเรานิ่ง เรารักษาใจของเราใจเรากำลังรู้สึกท้อแท้ รู้สึกแย่ละ รู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรง หมดพลังในชีวิตละ จงรักษาใจของคุณโดยการ ให้ใจของคุณสงบนิ่งก่อน หรือว่ากำลังเจอปัญหาอยู่ก็สูดลมหายใจเข้า สัก5 นาทีอยู่ตรงนั้น เมื่อใจของเราสงบลง เราก็เติมเรื่องราวหรือความรู้สึกดีๆเข้าไป นะคะ ฟังเพลงสนุกดูคลิปตลกดูเสียงเด็กหัวเราะเนี่ยเปาเนี่ยชอบดูเด็กทารกหัวเราะนะคะ หรือว่าดูเศรษฐีหัวเราะ <laughs> เสพความรู้สึกอย่างไรเราจะได้อย่างนั้น 4 ก็คือ จงมีสติรู้ตัวตลอดเวลา รู้เท่าทันความคิดความรู้สึกของตัวเอง จงมีสติรู้ตัวตลอดเวลา รู้เท่าทันความคิดความรู้สึกตัวเอง และถ้าข้างในของคุณนิ่งอย่างเปาเนี่ย ข้างนอกดูแบบจิ๊ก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  <laughs> เป็นคนคล่องแคล่วว่องไว แต่ภายในของเปาเนี่ยนิ่งนะคะ และเปาเป็นคนที่สติเร็วมากนะคะ จับเร็วมากไม่ว่าอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีสติเร็วก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ก็ จะทำให้เราเนี่ยการมีสติเร็วก็เป็นเรื่องที่ดี จะทำให้เราเนี่ยจับความคิดความรู้สึกของเราเร็วนะคะ วิธีที่ 5 คือวิธีที่เพจของเปาย้ำนักย้ำหนาและสอนกันมาตลอดนั่นก็คือ ฝึกสมาธิค่ะ อย่าลืมฝึกสมาธินะคะ ฝึกทุกวันนะคะ อย่าลืมฝึกสมาธิทุกวันนะคะ ปกติปอจะทำก่อนนอนและหลังตื่นนอน หลายๆคนก็มีคลื่นหลายๆคลื่นเหมือนกันสงสัยว่าเฮ้ยปอแค่นอนสมาธิเช้าและก่อนนอนเก่งขนาดนี้เลยเหรอ อย่าลืมล้างจิตนะคะ อย่าลืมล้างใจ อย่าลืมหยุดความคิด แล้วก็ตั้งใจฝึกสมาธิค่ะ แค่นั้นเองจะทำให้ชีวิตของคุณ มีจิตใจที่เบิกบานข้างใน อะไรข้างนอกมันก็ดี เมื่อจิตของเรานิ่ง ใจของเราสงบนิ่งนะคะ แล้วก็มีสติรู้ตัวตลอดเวลา ไม่ว่าจะมีใครมาพูดเรื่องข่าวไม่ดี หรือเราฟังข่าวไม่ดีอะไรขนาดไหน ก็จะทำให้เรายังมีสติรู้ตัวว่าเราต้องจัดการยังไง เราต้องสงบนิ่งยังไง เรายังต้องรู้สึกดียังไงนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นก็จะไม่สามารถมาทำให้จิตใจของเราสั่นคลอนลงได้